ยินดีกับชัยชนะของกิ่งซางเล็กครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห มาเร็วเคลมเร็วแน่นอนจริงๆนะครับก็ต้องถามนิดนึงก่อนนะครับว่าการฝึกซ้อมก่อนที่ถึงไฟนี้ของกิ่งซางเล็กเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ฝึกซ้อมมาไฟต์นี้ก็2 เดือนกว่าครับ
โอ้โห2 เดือน
ใช่ครับก็คือซ้อมแล้วก็ใช้ลูกที่เราถนัดแล้วก็ป้องกันหมัดให้ดีขึ้นครับ
อือหือครับดูคลิปของคู่ชกคนนี้ มากน้อยขนาดไหน
<laughs> ตั้งแต่รู้ว่าขึ้นรายการเขาก็ดูคลิปเขาชกแทบทุกวันเลยครับเพราะว่าเอาไปศึกษาแล้วก็เอามาใช้ครับ
เขาเรียกว่าเป็นมือปราบนักมวยค่าย PK ด้วย
ครับ
นะฮะมวยค่าย PK เสร็จเข้าไปแล้ว2คน
ใช่ครับ
เขาได้มีการฝากเตือนอะไรไหม
ก็ มีพี่เสือคิมกับยอดคิวครับฝากมาว่าเอาคืนให้พี่นะเอาคืนให้ผมด้วยนะ <laughs> วันนี้ผมทำได้แล้วครับ
นะเก้งมายกแรกเนี่ยนะทางกิ่งซางเล็กวางแผนยังไง
ก็ ผมคิดว่าเขาเร็วครับยกแรกเขาจะไวสเต็ปขาจะไวแล้วก็ คือต้องผ่านยกแรกให้ได้แต่ว่าถ้ามีจังหวะเราก็เข้าทำเหมือนที่เตะก้านคอครับ
จังหวะเตะซ้ายเปรี้ยงเข้าไปที่เข้าไปบริเวณที่หน้าผากเขาไงเนี่ย
ครับ
จังหวะนั้นเนี่ย มาเร็วไปเร็วเลย
ครับ ก็คือซ้อมมาครับใช้ลูกซ้อมมาแล้วก็ฝึกมาทุกวันครับ ลูกพี่เสือแขกให้ทำทุกวันก็ทำ
อ่าฮะแล้วก็ได้ผลด้วยนะ
แล้วก็เอามาใช้ทำได้ผลครับ
ได้นับ8ทีแรกคิดว่าจะลุกขึ้นได้ไหม
ก็น่าจะลูกเพราะว่าเขาแข็งแรงครับร่างกายเขาดีแล้วเขาใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
แรงปะทะเราโดนเขาเขาอาจจะฟื้นมาได้ครับ
ใช่นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะติดตามผลงานว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับพยายามที่จะเช็คบิลให้ได้
ใช่ครับ
ก็เตะซ้ายเหมือนเดิมแต่ว่ามันไม่โดนแต่ว่าไอ้ที่มันโดนมันกันเป็นหมัดเหวี่ยงของเรา
ใช่ครับ
ลูกเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยนักชกไทยไม่ค่อยได้ใช้กันเลยแต่ว่าเราซ้อมมาหรือเปล่าลูกนี้ถามจริง
ใช่ครับ ซ้อม มาเลยครับลูกนี้ซ้อมมามีคลิปที่ซ้อมด้วยครับแต่ว่า ลูกนี้คือเช้าเช้าพี่วันฉลองแกจะเก่งลูกนี้แล้วเขาจะสอนให้ทำตอนเช้าเงี้ยทวนเตะเตะหลุดแล้วก็หมัดกลับหลังพอบางทีคู่ชกเขาไม่ระวังเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
ไม่ฟุกแน่นอน
ไม่ฟลุกนะครับ
นะฮะ
แต่ว่าทำครั้งแรกครับที่ทำได้เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยทำครับ
โอ้โห นะแล้วเหวี่ยงเข้าไปเต็มหลังมือเราป้างเข้าไป
ครับ
เข้าตรงไหน
น่าจะนี่หรือเปล่าเพราะว่า หมุนฝั่งนี้น่าโดนตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
น่าจะเข้าคาง ยังไม่ได้ดูคลิปเลยครับ
อ่า
ครับ
ตูมเข้าไปตรงนั้นคิดว่าเขาลงไปแล้ว
ครับ
ไม่น่าจะลุกแล้วล่ะตอนนั้น
ครับผม
โอ้โหเรียกว่าค่อนข้างที่จะเร็วมากเลย
ครับ
นะก็แก้แค้นให้ทางสองทีมงานของเราได้ซื้อคิมใช่ไหมกับยอดไอคิว
ครับ ครับผม
โอ้โห คิดว่าการชกในไฟนี้นี่มันจบเร็วเกินคาดไหม
ก็จบเร็วครับผมก็อยากให้จริงๆก็อยากให้จบเร็วครับเพราะว่ายืดเยื้อไปความใหญ่ของเขากลัวเราจะบางทีเขามีหมัดกลัวเราจะต้านไม่ไหวบางทีครับ เพราะเขามีหมัดถ้าเราพลาดมาอย่างนี้ ก็อาจจะเสร็จเขาได้ครับ
ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ใช่ครับ
ผู้ชกในรายการเนี้ยส่วนมากฟอร์มอาจจะไม่พูดฟ้าเท่าที่ควร
นะครับ
ใช่ครับ
ชัยชนะในครั้งนี้แล้วมันโคตรสวยงามมากๆอย่างนี้ มันส่งผลกระทบอะไรกับตัวคุณบ้างครับ
ไฟล์นี้ ผมหวังอย่างเดียวคือต้องชนะครับเพราะว่าคนดูถูกเยอะมากทั้งคอมเมนต์ทั้งอะไรคือคอมเมนต์ไปถ้า 90-80% นี่คือผมโดนน็อก <laughs> คือ ถ้าโพสต์อะไรเกี่ยวกับผมกับบริกูลผมจะปัดออกผมไม่ดูคอมเมนต์หรอกครับ
อ่า
เรื่องนี้ใน TikTok ผมนี่ก็โดนถล่มเหมือนกัน
โอ้
<laughs> ผมต้องไล่บล็อกทุกวันทุกวัน <laughs> แต่ไม่อยากเห็นครับแต่เราเอาตรงนี้มาทำเป็นหน้าที่ของเราดีกว่าครับ
แต่ว่าสังเกตดูนี่ ก็มีเสียงคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราเครียดไหม
ผมถามว่าเครียดไหมมันก็นิดหน่อยแต่ว่าพอเลื่อนผ่านไปก็ไปหาอะไรคิดอย่างอื่นก็ไม่ปล่อยไปแล้วครับ
เออ
เพราะว่าเราต่อยมวยมานานแล้วจะมาคิดเรื่องนี้ก็ไม่ได้
ซ้อมดีกว่าว่างานทุ่มเทการฝึกซ้อมไปนะครับ
ใช่
แต่พูดถึงคุณชนะแล้วคุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆมวยที่อาจจะเป็นด้านลบกับคุณนะฮะอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
บอกเลยเต็มที่เลย
ฝากบอกแฟนมวยที่อยู่ด้านลบนะครับที่ว่าผมไทยหลับหรือว่าอีกจางโดนน็อกอย่างเดียวเนี่ยผมยังตื่นนะครับยังไม่หลับครับเมื่อคืนนอนเต็มอิ่มครับ
โอ้ยนะ
อ่า
วันนี้10คะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ให้10ครับ
ให้เต็ม10โอ้โห สุดยอด
สมราคาสมราคา
สุด
ครับ
แต่วันนี้ที่เราเห็นเลยตั้งแต่แรกก็คือรูปร่างเนื้อตัวเรามั่นใจเลยว่าโหเราซ้อมมาดีแน่นอน
ยอด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็มั่นใจตัวเองเหมือนกันครับที่เราซ้อมมา
ตัวนั้นด้วย
ครับผม
โอเคดี
มีอะไรฝากถึง ยายวันฉลองไหมครับผม
<laughs> ต้องไปแก้บนยายครับ
โอเค
<laughs> ใช่ครับก็ขอบคุณพี่น้อง PKA แล้วก็ขอบคุณลูกพี่เสแขกขอบคุณลูกพี่สมหมายแล้วก็ซอกฐินแล้วก็บอยจาตรีที่ให้โบนัสผมนะครับขอบคุณค่าย PK ทุกคนครับพี่น้องทุกคนแล้วก็พี่วันฉลองครับไม่ลืมครับเดี๋ยวกลับไปเลี้ยงเนื้อ10 โลครับ
โอเค
ยอดเยี่ยม
ดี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 
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอให้ได้ไปเร็วๆนี้นะครับผมเก่ง
ครับผม
เฮ้ยกับอีกอถ้าเกิดมีจังหวะ
นะ
ชกจังหวะได้แก้มือจะเป็นไง
เอกอครับ
อีกอ
ไฮกิง
ก็ต้องดูจังหวะต่อยครับแต่ว่าถ้าเราต่อยเขาไปแรก เรามือเราชอบหล่น
อืม
ก็โดนหมัดพลาดเขาก่อนครับ
ส่วนสูงอะไรมันมีผลไหมมันมีผลไหม
ผมว่าน่าจะมีผลนะว่าเราเตี้ยเขาสูง ใช่
ขอบคุณมากครับ
โอ
ครับ
ขอบคุณมากเลย
เค
ผมครับผมครับ
ครับ
อีสานบาดเจ็บบ้างไหมเนี่ยมือ
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่ได้เจ็บอะไรเลย
ยังไม่เจ็บเลยยังไม่ถึง 1 นาทีมั้ง
จะไปเจ็บอะไรอ่ะ ก็เห็น
ไม่ถึงนาทีนะ
โอ้โห
ถ้าเกิดไม่ได้โบนัสเนี่ยเจ็บแน่ไม่ได้โบนัสเนี่ยเจ็บแน่
ไอ้ตอนเตะก้านคอเนี่ยรู้สึกจะ 15 วิเอง
เจ็บใจเลยนะ
น่าจะไม่เกิน 15 วิ
เจ็บแน่เจ็บแน่